มีชายคนหนึ่ง มันเพิ่งจะเข้าจุฬา เขามีปัญหา โทรศัพท์ยังใช้เรียวมี พอถึงคืนหนึ่ง มันดันทะลึ่ง ไม่เข้าที่มันเอาโทรศัพท์ เรียวมี เครื่องที่มีไปแช่กะละมัง เขานั่งร้องไห้ ต้องกลับไปใช้ไอโฟน โทรศัพท์ที่มีก็คือ ไอโฟน ห้า เอส แถมแบตบวมตุย ไอโฟน เจ็ด ที่มีถูกแท็กซี่เอาไป แต่เขาไม่รู้มันหายไปไหน เขาต้องกลับไปใช้ชีวิตอย่างแบกิว เขาหา ถังขยะใบหนึ่ง เขามีที่พึ่ง หาเศษอาหารในน้ำ เขาชวนกันเล่น กับเพื่อนที่ชื่อว่าจัน ร่างกายของเขาบอบช้ำจากการที่ตำโมจี